สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังร้อนแรงมากๆนะครับ เหตุการณ์ความไม่สงบครั้งใหญ่ในเนปาลเอ่อเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เอง ที่น่าสนใจคือคนรุ่นใหม่ Gen Z นี่แหละครับ เป็นแกนนำเลย
ใช่ค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าจับตามองมาก ๆ วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ทั้งสื่อไทย สื่อต่างประเทศ สารานุกรมออนไลน์อย่างไทยรัฐ วิกิพีเดีย The หนึ่งศูนย์หนึ่ง World The Better อะไรพวกเนี้ยค่ะ เพื่อจะมาทำความเข้าใจกันว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมอยู่ ๆ ถึงรุนแรงขนาดนี้ แล้วมันจะกระทบการเมืองเนปาลยังไงต่อไป
ครับผม คือแว็บแรกที่คนส่วนใหญ่ได้ยินข่าว ก็น่าจะพุ่งไปที่เรื่องการแบนโซเชียลมีเดียก่อนเลยใช่ไหมครับ ที่รัฐบาลเนปาลสั่งแบนไปเยอะมาก ตั้ง ยี่สิบหก แพลตฟอร์มอะนะทั้ง Facebook X YouTube WhatsApp คือดัง ๆ ทั้งนั้นเลย โดนหมดช่วงต้นเดือนกันยา
ใช่ค่ะ เหตุผลที่รัฐบาลให้ตอนนั้นก็คือ แพลตฟอร์มพวกเนี้ยไม่ยอมไปขึ้นทะเบียนตามกฎใหม่ อ้างว่ากฎนี้ออกมาเพื่อแก้ปัญหาข่าวปลอม อาชญากรรมออนไลน์อะไรแบบนั้น แต่ว่าผลที่ตามมาทันทีเลยก็คือ คนไม่พอใจกันมาก โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z นะคะที่เขาเกิดช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม กลุ่มนี้เขาก็ใช้โซเชียลกันเป็นหลักอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เขามองว่านี่มันคือการปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกอย่างแรงเลยนะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องความคิดด้วย
ครับ มันกระทบชีวิตจริงเลย
ถูกต้องค่ะ คือประชากรเนปาลกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาใช้อินเทอร์เน็ตกัน แล้วก็มีคนเนปาลที่ไปทำงานต่างประเทศอีกเยอะมาก ประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมด กลุ่มเนี้ยเขาก็ใช้แอปพวกเนี้ยแหละค่ะ WhatsApp Facebook เนี่ยในการติดต่อกับครอบครัวที่บ้าน
อ๋อ พอโดนแบนไปนี่คือเหมือนตัดขาดการสื่อสารสำคัญของเขาเลยสิครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันเลยเป็นเหมือนแบบว่าฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ ความไม่พอใจเรื่องอื่น ๆ มันมีอยู่แล้ว มันสะสมมานานมาก ปัญหาใหญ่กว่าเรื่องโซเชียลเยอะเลยค่ะ
ปัญหาที่ว่านี่คืออะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
เรื่องแรกที่หนักมาก ๆ เลยก็คือคอร์รัปชันค่ะ มันฝังรากลึกในระบบราชการในการเมืองเนปาลมานานแล้ว ดูจากดัชนีคอร์รัปชันล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ค่ะ เนปาลได้แค่ สามสิบสี่ เต็ม หนึ่งร้อย อยู่อันดับ หนึ่งร้อย จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก คือถือว่าแย่มากนะคะ
สามสิบสี่ เต็มร้อยนี่ต่ำจริง ๆ ครับ มีเคสที่ดัง ๆ พอให้เห็นภาพไหมครับ
มีค่ะ มีคดีดังเลยคือการจัดซื้อเครื่องบิน Airbus เอ สามสามศูนย์ ของ Nepal Airlines สายการบินแห่งชาติเขาเมื่อปี สองห้าหกศูนย์ นู่น ผลสอบสวนออกมาว่ามีการจ่ายเงินสูงเกินจริงไปเยอะมาก ความเสียหายเป็นพันล้านรูปีเลยนะคะ ประมาณ สิบจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
โห เสียหายเยอะมาก
ค่ะ แล้วก็เพิ่งมีการตัดสินลงโทษเจ้าหน้าที่ระดับสูงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เอง เรื่องแบบนี้มันยิ่งทำให้คนรู้สึกว่าภาษีที่จ่ายไปมันโดนโกงกินไปหมด โดยคนที่อยู่ในอำนาจ
อืม มันบั่นทอนความเชื่อมั่นมาก ๆ เลยนะครับ เรื่องคอร์รัปชันเนี่ย แล้วนอกจากเรื่องนี้มีประเด็นอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้คนไม่พอใจ
อีกเรื่องที่เห็นภาพชัดมากๆ แล้วก็พูดถึงกันเยอะ ก็คือความเหลื่อมล้ำค่ะ โดยเฉพาะภาพของกลุ่มที่เรียกว่า Nepo Kids
อ๋อ Nepo Kids ลูกหลานนักการเมืองคนใหญ่คนโตใช่ไหมครับ ที่ใช้ชีวิตหรูหรา
ใช่ค่ะ คือมันมีกระแสวิจารณ์แรงมากในโซเชียลมีเดีย พวก TikTok Reddit เนี่ย มี Hashtag hashtag NepoKids หรือ hashtag politicians Nepo Baby Nepo เต็มไปหมดเลย ภาพที่ออกมาคือลูกหลานคนมีอำนาจ ใช้ของแบรนด์เนม เที่ยวต่างประเทศ ชีวิตดีๆ สวนทางกับคนธรรมดาทั่วไปมาก ๆ
มันตัดกันขนาดไหนครับชีวิตคนทั่วไปกับ Nepo Kids เนี่ย
คือรายได้เฉลี่ยต่อหัวของคนเนปาลทั้งปีนะคะ อยู่ที่ประมาณ พันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่หมื่น บาทไทยเองค่ะ
ปีละ สี่หมื่น บาท
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน อัตราการว่างงานในกลุ่มคนรุ่นใหม่อายุ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี สูงมากนะคะ เกือบเกือบ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย มันบีบคั้นให้คนหนุ่มสาวจำนวนมาก ต้องไปหาทางรอดด้วยการไปทำงานต่างประเทศ บางคนเสี่ยงอันตรายมากๆ หรือบางส่วนถึงขั้นไปเป็นทหารรับจ้างในสงครามรัสเซียยูเครนก็มีเพื่อหาเงินส่งกลับบ้าน
โห ว่างงานเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มคนรุ่นใหม่นี้หนักจริง ๆ ครับ ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะรู้สึกสิ้นหวังหรือต้องไปตายเอาดาบหน้า ผมเห็นป้ายประท้วงอันนึงแบบสะเทือนใจมากเลย เขาเขียนว่าลูกผู้นำกลับจากต่างประเทศพร้อมกระเป๋ากุชชี่ แต่ลูกชาวบ้านกลับมาในโลงศพ
โห คำนี้มันแรงแล้วก็สะท้อนความรู้สึกขมขื่น ความแตกแยกในสังคมได้แบบเจ็บปวดจริง ๆ ค่ะ มันคือความรู้สึกว่าโดนทิ้ง โดนเอาเปรียบ แล้วก็โกรธแค้นระบบที่ไม่เป็นธรรมมาก ๆ
แล้วความรู้สึกว่ารัฐบาลเองก็เหมือนจะช่วยอะไรไม่ได้เลยด้วยใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความโปร่งใส
ใช่เลยค่ะ มีความรู้สึกว่ารัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ ไม่โปร่งใส ไม่รับฟังเสียงคนรุ่นใหม่เลย แถมอดีตนายกโอลี่ก็เคยพูดเหมือนดูถูกเยาวชนอีกว่า คิดเองไม่เป็นอะไรแบบนี้ มันยิ่งไปเพิ่มเชื้อไฟความไม่พอใจเข้าไปอีก
บวกกับเรื่องการเมืองที่ไม่นิ่งเลย ตั้งแต่เปลี่ยนระบอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่ เปลี่ยนรัฐบาลไป สิบสาม ชุดแล้ว
ถูกต้องค่ะ ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองที่มันยืดเยื้อมานานเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยเลยค่ะ ที่ทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่มีความหวัง พอทุกอย่างมันอัดอั้นมาถึงจุดนี้ การแบนโซเชียลมันก็เลยเหมือนเป็นแค่ตัวจุดระเบิดเท่านั้นเอง
ครับ แล้วพอระเบิดออกมาเนี่ยก็รุนแรงเลย เริ่มตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน คนออกมาเป็นหมื่น ส่วนใหญ่ก็ Gen Z ทั้งนั้น ในกาฐมาณฑุ เมืองหลวง แล้วก็เมืองใหญ่อื่น
แล้วสถานการณ์มันก็บานปลายเร็วมากค่ะ พอผู้ประท้วงพยายามจะเข้าไปในเขตสถานที่ราชการสำคัญ อย่างอาคารรัฐสภาที่เรียกว่าสิงหาดุบาวาเนี่ย ก็เริ่มมีการปะทะกัน มีการจุดไฟเผารถพยาบาลด้วย อันนี้น่าตกใจมาก
โห เผารถพยาบาลเลยเหรอครับ แล้วฝั่งเจ้าหน้าที่ล่ะครับ ตอบโต้ยังไง
ก็เริ่มใช้กำลังสลายการชุมนุมค่ะ ทั้งแก๊สน้ำตา กระบอง รถฉีดน้ำแรงดันสูง แล้วก็กระสุนยาง แต่ที่น่ากังวลมากๆ แล้วก็มีรายงานจาก ยู เอ็น กับ Amnesty ออกมาก็คือเรื่องที่อาจจะมีการใช้กระสุนจริงด้วย
กระสุนจริงเลยเหรอครับ
คนเลย ถือเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองที่เลวร้ายที่สุดในรอบหลายสิบปีของเนปาลเลยค่ะ
นอกจากคนเจ็บคนตายแล้ว ทรัพย์สินก็เสียหายเยอะมากด้วย อาคารสำคัญสำคัญโดนเผา ทั้งรัฐสภาศาลสูงสุด ทำเนียบประธานาธิบดี
ใช่ค่ะ ที่เรียกว่าราชปตีภวันก็โดนเผา แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือมันลามไปถึงตัวนักการเมืองเลยค่ะ มีรายงานว่าบ้านพักนักการเมืองระดับสูงหลายคนถูกบุกเข้าไปโจมตีแล้วก็จุดไฟเผาด้วย
ใครบ้างครับที่โดน
ก็มีอดีตนายกเชอร์บาฮาดูเดอูบา กับภรรยาอันนี้บาดเจ็บ แล้วก็มีกรณีที่น่าเศร้ามากๆ คือภรรยาของอดีตนายกอีกท่านชละนาถธาเนา ชื่อนางราชาลักษมีจิตการเสียชีวิตเลยค่ะ จากแผลไฟไหม้ที่บ้านพักถูกเผา
โอ้โห เสียชีวิตเลยเหรอครับ แสดงว่าความโกรธแค้นเนี่ยมันพุ่งเป้าไปที่ชนชั้นนำทางการเมืองโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ บ้านอดีตประธานาธิบดี พิทยะเทวีพันธารี หรือรองนายกประกาศมันสิงห์ก็โดนด้วย คือสถานการณ์ช่วงนั้นมันควบคุมไม่ได้จริงๆ
แล้วในสถานการณ์ที่มันวุ่นวายขนาดนั้น กลุ่ม Gen Z ที่เป็นคนเริ่มจุดประเด็นการชุมนุมแรก ๆ เนี่ย เขามีท่าทียังไงกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นครับ เขาเห็นด้วยไหม
คือเท่าที่มีข้อมูลออกมานะคะ กลุ่ม Gen Z เขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง พยายามจะแยกตัวออกมา บอกว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาจริงๆแล้วมันสงบนะ แต่ว่ามันมีกลุ่มผู้ฉวยโอกาส หรือพวกมือที่สามเนี่ยเข้ามาแทรกแซง มาสร้างสถานการณ์ปล้นเผาอะไรพวกนี้
ถึงกับประกาศหยุดนัดชุมนุมเพิ่มเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่วันพุธที่ สิบ กันยา แล้วก็ยังเรียกร้องให้ทหารตำรวจบังคับใช้เคอร์ฟิวด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือเขาเรียกร้องให้ทางการเข้ามาคุมสถานการณ์เลย แล้วก็ยังมีการจัดอาสาสมัครของกลุ่มตัวเองลงพื้นที่ไปช่วยดูแลความเรียบร้อย ปกป้องคนอื่น ปกป้องทรัพย์สินสาธารณะด้วย เหมือนพยายามแสดงความรับผิดชอบอะค่ะ
อืม แล้วฝั่งกองทัพล่ะครับ เขามองเรื่องนี้ยังไง มีปฏิกิริยายังไงบ้าง
ก็กองทัพก็ดูเหมือนจะเข้าใจสถานการณ์ระดับหนึ่งนะคะ โฆษกกองทัพชื่อราชาลามบัสเนตก็ออกมายอมรับว่าเออมันมีกลุ่มผู้ฉวยโอกาสอยู่จริง แล้วกองทัพก็กำลังพยายามควบคุมสถานการณ์อยู่ มีการส่งทหารออกมาลาดตระเวนในเมืองหลวงตั้งแต่วันที่สิบกันยา
แล้วก็มีข่าวว่ากองทัพเชิญตัวแทน Gen Z ไปคุยด้วย อันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีไหมครับว่ากองทัพพยายามหาทางออก
ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แล้วมันก็สอดคล้องกับบทบาทของกองทัพในคืนวันที่ เก้า กันยา ตอนที่นายกลาออกแล้วเกิดสุญญากาศทางการเมือง กองทัพก็ประกาศเข้าควบคุมสถานการณ์ชั่วคราว บอกว่าเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ก็ดูเหมือนพยายามจะเข้ามาประคับประคอง ไม่ให้มันแย่ไปกว่าเดิม
ย้อนกลับไปที่รัฐบาลชุดเดิมนิดนึงครับ ก่อนที่นายกโอลีจะลาออกเนี่ย เขาพยายามทำอะไรเพื่อคลี่คลายสถานการณ์บ้างไหมครับ
ก็พอเห็นว่ามันรุนแรงหนักในวันที่ แปด เย็นวันนั้น เขาก็รีบยกเลิกคำสั่งแบนโซเชียลมีเดียเลยค่ะ แต่เหมือนมันจะไม่ทันแล้ว ไฟมันลามไปไกลแล้ว
ช้าไปแล้ว
ประมาณนั้นค่ะ นอกจากนั้นก็มีการประกาศเคอร์ฟิวในหลาย ๆ พื้นที่ ตั้งกรรมการสอบสวนเหตุรุนแรง แล้วก็สัญญาจะเยียวยาครอบครัวคนที่เสียชีวิต ดูแลคนเจ็บอะไรแบบนี้
มีจับกุมพวกที่ก่อเหตุรุนแรงด้วย
ค่ะ มีรายงานว่าจับไปได้ ยี่สิบเจ็ด คน พร้อมกับยึดปืนได้ตั้ง สามสิบเอ็ด กระบอก อันนี้ก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่บอกว่ามันมีกลุ่มคนที่ใช้ความรุนแรงแล้วมีอาวุธปะปนอยู่จริง ไม่ใช่แค่ผู้ประท้วงทั่วไป
แล้วผลกระทบทางการเมืองที่ตามมานี่คือหนักเลย นายก เค พี ชามาโอลีลาออกวันที่ เก้า กันยา บอกว่าเพื่อเปิดทางแก้ปัญหา ถึงกับมีข่าวลือว่าจะลี้ภัยไปดูไบเลย
ไม่ใช่แค่ท่านเดียวนะคะ ตามข้อมูลจากวิกิพีเดียเนี่ย ประธานาธิบดีรามจันทระเปาเทล ก็ลาออกด้วย แล้วก็มีรัฐมนตรีอีกหลายคนเลยค่ะ ทั้งมหาดไทย เกษตร ทรัพยากรน้ำ ทยอยลาออกตามกันมา เหมือนแสดงความรับผิดชอบ
โอ้โห ผู้นำระดับสูงสุดทั้งฝ่ายบริหาร ทั้งประมุขของรัฐ ลาออกพร้อมกันแบบนี้ มันก็เกิดสุญญากาศทางการเมืองครั้งใหญ่เลยสิครับ แล้วใครจะเข้ามาดูแลประเทศต่อล่ะทีนี้
ตรงนี้ค่ะที่น่าสนใจมากๆ เพราะท่ามกลางความไม่แน่นอนเนี่ย กลุ่ม Gen Z เขาก็พยายามเสนอทางออกขึ้นมาเหมือนกัน เขาเสนอชื่อคนคนหนึ่งขึ้นมาค่ะ คือนางสุศิลากากี
สุศิลากากี เธอคือใครครับ ทำไม Gen Z ถึงเลือกคนนี้
เธอเป็นอดีตประธานศาลฎีกาหญิงคนแรกของเนปาลเลยค่ะ แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีมากในเรื่องความซื่อสัตย์โปร่งใส การต่อต้านคอร์รัปชัน ซึ่งมันตรงกับปัญหาที่ผู้ประท้วงเขาเรียกร้องพอดี
อ๋อ ภาพลักษณ์ดีด้านปราบโกง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าข้อเสนอนี้ผ่านการคุยกับสมาคมทนายความศาลฎีกาแล้ว ตัวนางกากีเองก็เหมือนจะตอบรับที่จะเข้ามาทำหน้าที่นายกเฉพาะกาลด้วย แล้วกลุ่ม Gen Z ก็ได้ยื่นชื่อต่อกองทัพอย่างเป็นทางการแล้ว
แต่เหมือนจะยังไม่เป็นมติเอกฉันท์ซะทีเดียว ยังมีคนเห็นต่างอยู่
ก็มีรายงานแบบนั้นเหมือนกันค่ะว่าผู้ชุมนุมบางส่วนก็ยังมีความเห็นต่างเรื่องนี้อยู่ อันนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายจะตกลงกันได้ไหม หรือจะมีชื่ออื่นหรือแนวทางอื่นออกมาอีก
ถ้ามองภาพกว้างออกไปอีกนิด
การเคลื่อนไหวของ Gen Z ในเนปาลครั้งนี้ มันดูเหมือนได้รับอิทธิพลหรือแรงบันดาลใจจากการประท้วงของคนรุ่นใหม่ในประเทศอื่น ๆ ในแถบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ มีส่วนมาก ๆ ผู้ประท้วงบางคนก็ให้สัมภาษณ์เองเลยว่าได้แรงบันดาลใจจากสิ่งที่เห็นในอินโดนีเซีย ที่ประท้วงเรื่องสวัสดิการสสเรื่องความเหลื่อมล้ำ หรือในฟิลิปปินส์ที่มีกระแสต่อต้าน Nepo Kids เหมือนกัน
แล้วก็มีกรณีที่ใกล้ตัวกว่านั้น อย่างศรีลังกาปี สองพันยี่สิบสอง ที่คนออกมาไล่รัฐบาลเพราะวิกฤตเศรษฐกิจ
ถูกต้องค่ะ หรือล่าสุดมาก ๆ ก็ที่บังกลาเทศปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เอง ที่เริ่มจากประท้วงเรื่องโควต้างานราชการ แล้วมันบานปลายจนเปลี่ยนรัฐบาลได้เลย
มันเหมือนเป็น pattern เลยนะครับ ว่าคนรุ่นใหม่ในหลาย ๆ ประเทศกำลังรู้สึกคล้าย ๆ กัน คืออึดอัดไม่พอใจกับปัญหาเดิมๆคอร์รัปชันความเหลื่อมล้ำ โอกาสที่ไม่เท่าเทียม แล้วก็รู้สึกว่าระบบการเมืองปัจจุบันมันตอบโจทย์ชีวิตพวกเขาไม่ได้
ในขณะเดียวกันฝั่งรัฐบาลเดิมของเนปาลเขาก็พยายามจะบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องการปลุกปั่นหรือการแทรกแซงจากข้างนอก หรืออาจจะมีกลุ่มการเมืองอื่นอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
อืม มีหลักฐานอะไรไหมครับเรื่องนี้
ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าฟังจากเสียงผู้เข้าร่วมประท้วงเอง อย่างนักศึกษาคนหนึ่งชื่ออายุชบาเซียลเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นว่าจะมีพรรคการเมืองไหนเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะกับการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้
แล้วเรื่องกลุ่มหนุนเจ้าหรือกลุ่มกษัตริย์นิยมล่ะครับ มีการพูดถึงว่าอาจจะเกี่ยวด้วย
มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพรรค อาร์ พี พี ซึ่งเป็นพรรคที่สนับสนุนการฟื้นฟูระบอบกษัตริย์เนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธชัดเจนเลยนะคะว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประท้วงของ Gen Z ครั้งนี้ แล้วก็เรียกร้องให้คุยกันอย่างสันติมากกว่า คือต้องเข้าใจว่าเนปาลเขายกเลิกระบอบกษัตริย์ไปตั้งแต่ปี สองห้าห้าหนึ่ง แล้ว ถึงแม้จะมีความพยายามเรียกร้องให้ฟื้นฟูอยู่บ้าง แต่ดูเหมือนการประท้วงใหญ่ครั้งนี้มันขับเคลื่อนด้วยประเด็นเรื่องปากท้อง ความเหลื่อมล้ำคอร์รัปชันเป็นหลักมากกว่าค่ะ
ครับ แล้วท่าทีจากนานาชาติล่ะครับ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ก็ออกมาแสดงความตกใจเลยค่ะ กับความรุนแรงแล้วก็การเสียชีวิตที่เกิดขึ้น เรียกร้องให้สอบสวนเรื่องนี้อย่างโปร่งใส โดยเฉพาะประเด็นที่เจ้าหน้าที่อาจจะใช้กำลังเกินกว่าเหตุ ส่วนองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Amnesty International ก็แสดงความกังวลมาก ๆ เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องที่มีรายงานว่ามีการใช้กระสุนจริง แล้วก็ย้ำให้ทางการใช้กำลังอย่างระมัดระวังตามหลักความจำเป็นเท่านั้น
ครับ ฟังทั้งหมดมาแล้วสรุปได้ว่าการลุกฮือของ Gen Z ในเนปาลครั้งนี้ มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ แต่มันก็สะท้อนภาพใหญ่ได้ชัดเจนเลย คือมันเป็นเสียงของความอัดอั้นตันใจ ความคับข้องใจที่สะสมมาจากปัญหาโครงสร้างใหญ่ ๆ ทางคอร์รัปชัน ความเหลื่อมล้ำที่มันบาดลึกในสังคม การที่คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าไม่มีโอกาสทางเศรษฐกิจ และก็ความไม่เชื่อมั่นในการเมืองแบบเดิมๆ
ใช่ค่ะพอมาเจอชนวนที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย คือการแบนโซเชียลมีเดียซึ่งมันกระทบทั้งเรื่องเสรีภาพ แล้วก็กระทบชีวิตประจำวันโดยตรงของคนจำนวนมาก มันก็เลยจุดติดกลายเป็นความรุนแรง ความสูญเสีย แล้วก็นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ อย่างที่เราเห็นว่าผู้นำระดับสูงลาออกกันหมดเลย
สิ่งที่น่าคิดต่อจากนี้มาก ๆ เลยก็คือ เหตุการณ์ในเนปาลเนี่ยมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของคนรุ่นใหม่ในยุคนี้ยุคดิจิทัล ที่พวกเขาสามารถเชื่อมต่อกันได้ ระดมพลได้เร็วมาก แบ่งปันความรู้สึกร่วมกัน แล้วก็ลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจรัฐเดิมๆที่เขาเห็นว่ามันไม่เป็นธรรม ได้อย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
นั่นสิคะคำถามสำคัญก็คือการเคลื่อนไหวที่มันถูกขับเคลื่อนด้วยพลังความรู้สึกร่วมแบบนี้ ด้วยความต้องการอนาคตที่ดีกว่าแบบนี้ มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างที่มันยั่งยืนจริง ๆ ได้ไหม ทั้งในเนปาลเองแล้วก็ในประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกที่กำลังเจอปัญหาคล้าย ๆ กันอยู่ อันนี้คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ